Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุม วันนี้นะเรามาแอบส่องความรู้สึกของเขากันนะคะว่าความรู้สึกของเขาพลังงานที่เชื่อมโยงกับคุณเนี่ยชาวธาตุลม เป็นพลังงานความรู้สึกแบบใดนะ เมถุนตุลกุมนะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้ นับลัคนาราศีตามแบบไทย ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนนะ พลังงานชาวธาตุลมเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานชาวธาตุลมขา พลังงานชาวธาตุลมมีความเป็นหนึ่งไม้เท้ามา หนึ่งไม้เท้านะ ช่วงนี้6ดาบ เป็นช่วงที่หลาย ๆ ท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่พอคุยกันไปสักพัก เราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับ มันหยุดชะงักไปนะ อยู่ ๆ เขาหายไป เขาเงียบไปหรือเปล่านะ7ดาบ เขาดูมีลับลมคมใน บางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจ ไม่ค่อยเชื่อใจคนรัก ไม่ค่อยเชื่อใจคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่ ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว เขามีอะไรที่ปิดบังเราไหม ใจตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความระวังตัวมากขึ้นนะคะ สเตรนระวังตัวระวังใจ ไม่ค่อยอยากหวั่นไหว แล้วก็มีสติในความสัมพันธ์ในการให้ใจใครมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ มีพลังงานของความเป็น8ไม้เท้า 8ไม้เท้าเนี่ย อะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการความชัดเจน เราต้องการจุดยืนในความสัมพันธ์ หรือว่าบางท่านเนี่ยคือคบกันมาสักพัก คุยกันมานานแล้ว แต่ก็ดูเหมือนกับว่ายังคุยกันแบบไม่เปิดตัว คุยกันแบบลับๆล่อๆ หรือเขายังดูมีท่าทีที่ทำให้เรามีความสงสัยอะไรบางอย่างในตัวเขา ในช่วงนี้อะค่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา มันมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดี แต่ก่อนที่จะพัฒนาและเติบโตไปมากกว่านี้ หรือพัฒนาไปมากกว่านี้เนี่ย คุณเองก็อยากที่จะรู้เบื้องหลังในชีวิตเขา พยายามที่จะรู้ตัวตนในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ บางท่านเนี่ยคือคบกันมาคุยกันมา แต่เราก็ยังไม่ได้รู้จักกันดีพอ มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มอยากจะพิสูจน์และเริ่มอยากจะทดลองอะไรบางอย่าง อยากจะลองใจดูว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ใช่ที่เราจะเลือกลงเอยด้วยแล้วเราจะไปกันรอดจริงๆหรือเปล่าเนี่ยค่ะแปดไม้เท้าเนี่ยพยายามที่จะกระตือรือร้นทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเติบโตและพัฒนาอย่างมีคุณภาพมากที่สุดสำหรับใครที่เป็นแฟนกันแล้วนะ มันบ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนรักกันแล้ว แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยค่ะ หรือสมัยเนี้ย ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มันไม่ยั่งยืนจีรังเนาะ คุณเองก็อยากให้ชัวร์มากๆจริงๆนะว่าคนที่คุณกำลังคบ คนที่เป็นแฟนคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริงๆหรือเปล่า หรือใครที่กำลังวางแผนที่จะแต่งงาน กำลังวางแผนที่จะมีบุตรบริวาร มันก็ทำให้คุณนะคะ มีข้อ ในการเหมือนพิจารณามากขึ้นกับความสัมพันธ์ว่าเราจะต้อง พัฒนากับเขา จริงๆไหม คือแบบคนคนนี้ที่คุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยแล้วเนี่ย เราเข้ากันได้จริงๆ หรือว่า มันเป็นเพียงแค่ความ เคยชิน เป็นความคุ้นเคย เป็นความถูกใจกันเฉยๆนะคะคุณจะใส่ใจรายละเอียดที่จะพัฒนาให้มันละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ถ้าใครอยู่ในจุดที่ จะพัฒนาเนี่ย คือคุณก็จะ หยุดทบทวนความรู้สึกตัวเองหรือบางท่านนะ ที่คุยอยู่แล้วอยู่ๆเงียบหายไป มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า บางทีอะ ไอความไม่ต่อเนื่องของเขาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ ซ่อนเร้นลับลมคมในอยู่ไหมเราก็พยายามจะแสวงหานะคะว่า เขาแอบมีใครหรือเปล่า เขาเป็นอะไรคือเราอยากจะรู้ตัวตนของเขามากขึ้นนะ แล้วพลังงานของเขาเนี่ยมันก็มีความเป็น Hermit ด้วยนะ ความรู้สึกของคนที่คุณกำลังถามถึงในเวลานี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงก็ได้ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่ไม่ค่อยอัปเดตอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งแต่เดิมอยู่ไหม หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเกิดอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็บ่งบอกว่า ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกไม่ค่อยเอาใจเป็นคนนิ่งๆเป็นคนเฉยๆเป็นคน ง่ายๆเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไร เป็นคนราบเรียบเรียบง่ายกับชีวิตคือ คุณอาจจะคุยกับคนที่เขาไม่ค่อยได้มีความตื่นเต้นอะไรในความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ คือความรู้สึกเขาอะ คนรักคนคุยที่คุณกำลังถามถึงอะเขาชอบคุณนะ แต่คือเขาก็ชอบคุณในสิ่งที่คุณเป็น และเขาก็ชอบคุณ มากขึ้นทุกวันทุกวันแต่ถ้ามันจะต้องไกล่ เขาเรียกว่ากลั่นกรองออกมาเป็นแบบความรู้สึกหรือว่ากลั่นกรองออกมาเป็น อะไรที่มัน มีความ ละเอียดลึกซึ้งอะไรมากกว่านี้คือยังไม่ได้เห็น นะคะ เพราะว่า อะไรที่คุณแสดงออกไปอ่ะ เขาก็เชื่อ และเขาก็ชอบในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ได้สงสัยอะไรในชีวิตคุณ และค่อนข้างที่จะ ประทับใจในสิ่งที่คุณเป็น เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีความอดทนสูง เขามองว่าคุณเป็นคนที่จริงใจ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน และเขามองว่า อะไรก็ตามที่คุณแสดงออกอะที่มันเป็นตัวตนของคุณ มันก็คือตัวตนของคุณ ที่เขา ไม่ได้คิดอะไรที่มันซับซ้อนเลยด้วยซ้ำนะคะ เนาะมันเลยทำให้ทุกครั้งที่เขาเงียบหายไป หรือทุกครั้งที่เขาดูไม่ได้ใส่ใจคุณ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยุ่ง คุณมีเรื่องที่คุณต้องทำ คุณดูเป็น working woman หรือคุณดูเป็นผู้ชายที่ขยัน ดูเป็นคนมีเหตุผล นะชาวธาตุลมดูเป็นคนแบบ จริงจังคงไม่อยากให้ ใครมารบกวนเวลาที่คุณยุ่งๆ บางทีเนี่ยตัวชาวธาตุลมเองก็ได้นะ ที่คุณเองก็อาจจะมีความซับซ้อน ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วความซับซ้อนของคุณเนี่ยมันทำให้เขา อาจจะเป็นคนที่ไม่ ได้มองอะไรที่มัน ละเอียดเกินไปเนาะอาจจะแบบ เห็นว่าคุณเป็นยังไงเขาก็เชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้น แต่เขารู้สึกภูมิใจในตัวคุณนะเขารู้สึกชอบคุณ เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่ชาวธาตุลมเวลาที่คุณหายไปอ่ะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกสงสัยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงคุณจะชอบส่อง แต่เขาเนี่ยไม่เคยส่องคุณเลย ทุกครั้งถ้าคุณหายไป 2-3 วันนะเขาก็จะคิดว่า คุณคงมีเรื่องยุ่งๆ ให้ต้องได้ทำเขาก็จะนับวันรอคอยการที่ให้คุณเนี่ยติดต่อกลับมาก่อนเพราะเขากลัวว่าถ้าเขาทักคุณไปปุ๊บ มันจะกลายไป เป็นการรบกวนคุณ คุณอาจจะคุยกับคนที่เขา ไม่ได้ละเอียดอ่อนทางความรู้สึกอะไรเนาะไม่ได้โรแมนติก ไม่ได้เข้าใจอะไรที่มันแบบละเอียดอ่อนเนาะ นะคะ เนี่ย The Emperor คุณคุยกับคนที่เขาค่อนข้าง มีเหตุผล บางทีเนี่ยเราประชดนะ แต่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะว่าคุณประชด คือเขาไม่รู้เลยอะค่ะเขาไม่รู้จริงๆแล้วเขาไม่ได้เสแสร้งด้วยนะชาวธาตุลม คือคุณอาจจะคุยกับคนที่ เขาไม่สับสนอะไรทั้งนั้นอะ อะไรที่คุณสื่อสาร เขาก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ มีพลังงานของความเป็นอัศวินถือถ้วยมานะคะ จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยตัวเขาค่อนข้างมีความรู้สึกว่า เขาก็ชอบคุณนะ เขาถูกใจคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ตรงสเปคเขาในทุกๆอย่างเลยนะคะ และรู้สึกได้ว่าตั้งแต่เราคุยกันมาหรือรู้จักกันมา ใครที่คบกันแล้วก็คือตั้งแต่ที่เราเป็นแฟนกันมา เขาคิดว่าเขาเองก็เข้าใจในตัวตนของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คงจะคิดว่าเขารู้จักตัวตนที่แท้จริง รู้จักนิสัยคุณดี เลยทำให้เขาเอง ไม่ได้ตื่นเต้นเนาะ บางท่านเนี่ย ใครนะคะที่แบบคุยกับ ใครบางคนแล้วเรารู้สึกว่า เขาดูเหมือนแบบไม่สนใจคุณสักทีมันก็จะเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองเนี่ย จะเริ่มเหมือนกับ พยายามที่จะดูว่าจริงๆเขามีอะไรหรือเปล่า เขาไม่สบายใจอะไรไหม หรือเขามีอะไรลับลมคมในกับเราไหม บางท่านเนี่ยนะคะเจอกับ สถานการณ์เดิมๆซ้ำๆ จนเราแยกไม่ออกว่ามันเป็นตัวตนของเขา มันเป็นนิสัยของเขา หรือว่า เขากำลังเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนไป มีใครทำให้เขาเปลี่ยนไปไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยเหมือนอยากจะทำให้คุณเนี่ย ต้องการที่จะแสวงหาความจริงนะ ต้องการที่อยากจะรับรู้ว่าสาเหตุใดนะที่เขาดูไม่พยายามทำอะไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่คุยกันคบกันนะคะ แล้วมาแอบส่องความรู้สึกเขานะ มันบ่งบอกว่าเขาเหมือนกับอาจจะดูซื่อๆไปนะ ไม่ได้แบบคิดอะไรที่มันละเอียด ไม่ได้คิดอะไรที่มันซับซ้อน อะไรที่เขาได้เห็น หรือถ้าคุณงอนเขา คุณไม่คุยกับเขา เขาก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณงอนเขา เขาก็จะคิดว่าคุณคงไม่สะดวก หรือคุณกำลังยุ่ง มีเรื่องอื่นที่ต้องทำนะคะ บางท่านเนี่ยมีพลังงานของการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าคุณก็ดูค่อนข้างยุ่งจริงๆนะ มันเลยทำให้เขาเองเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกก็ได้ว่า คุณกำลังยุ่งหรือคุณกำลังงอนและคุณกำลังน้อยใจนะคะ แต่เขาตีความหมายภาพรวมก็คือเขาคิดว่าคุณมีเหตุผล และเขาคิดว่าคุณก็คงจะไม่สะดวกนะคะ เพราะมันมีพลังงานของการที่เราอาจจะหยุดชะงักกันไปเนาะ อยู่ๆเงียบหายไป อยู่ๆเหมือนกับคุยกันดีๆ แต่ว่า มีพิรุธหรือมีอะไรที่แปลกไป จริงๆแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เขาอาจจะไม่กล้าทำอะไรมาก ก็อาจจะมาจากตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันเนาะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยช่วงนี้ เวลาที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไร หรือ คุณคาดหวังอะไรคุณก็จะไปโฟกัสสิ่งนั้นแบบเต็มที่จนบางทีมันเผลอละเลยความรู้สึกไปนะคะบางทีเราอาจจะไม่เหมือนเดิมพอเราดูยุ่งๆเขาก็เลยกลับกลายเป็นความเกรงใจก็เลยทีนี้ต่างคนต่างเหมือนไม่เข้าใจกันต่างคนต่างเข้าใจกันไปคนละแบบก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ เข้าใจว่าคุณไม่สะดวกคุณเองก็งอนกำลังอาจจะรู้สึกอยากให้เขาเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยคนที่คุณกำลังส่องอยู่เนี่ยคือเขาซื่อมากเลยนะ เขาอาจจะไม่ได้ซื่อแต่เขาค่อนข้างที่จะ ไม่ได้คิดเยอะอะน่าจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองก็มีเรื่องที่ต้องใช้สมาธิอยู่แล้วนะคะพลังงานของคนที่คุณมาแอบส่องเนี่ยมันมีไพ่ของความเป็นการเรียนรู้การศึกษาเขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเตรียมตัวเตรียมพร้อมหรือต้องใช้สมาธิในการโฟกัสในบางอย่างแบบ ตั้งใจจริงๆมันเลยทำให้เขาเองเนี่ย ไม่ได้มาคิดอะไรที่มันเป็นปัญหา จุกจิกปัญหายุ้มยิ้มปัญหาเล็กๆน้อยๆเหมือนเขาก็ไม่ได้ไปใส่ใจมันมาก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่ เนี่ยคะ ไม่ค่อยมีความโรแมนติกไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่มันก็ยังมีความมั่นคงมันค่อนข้างเฉยๆเนาะมันเป็นความสัมพันธ์แบบราบเรียบที่หายไปก็เป็นเพราะว่าต่างคนต่างไม่เข้าใจกันต่างคนต่างกลัวว่าจะเป็นการรบกวนกันก็เลยมีสถานการณ์อาจจะหายไปบ้างเป็นบางเวลานะคะตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะลงเอยด้วยนะ บางท่านเนี่ย เขาคิดว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณบางท่านสถานะทางหน้าที่การงานหรือสังคมเราทั้งคู่เนี่ยมันต่างกันมากๆเห็นถึงความพยายามที่เขากำลังพัฒนาตัวเองหรือเขากำลังพยายามจัดการทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้เราสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันหรือว่าให้เราได้ลงเอยกันแล้วมันสมศักดิ์ศรีกันมากที่สุดเนี่ยค่ะบางท่านเนี่ยคบกับคนที่เขาเคยผ่านความผิดหวังมาแล้ว และเขาเองก็กำลังมีเรื่องที่เป็นภาระในอดีตเก่าของเขาหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขาต้องบริหารจัดการมันก็จำเป็นที่จะต้องค่อยๆเคลียร์ไปทีละเรื่อง แต่วันนี้นะคะตั้งแต่ที่เขาได้มารู้จักกับคุณเขามารักคุณหรือเราได้คุยกันเนี่ย เขารู้สึกว่าเขามั่นใจในตัวคุณนะ เขารู้สึกว่าเขามั่นใจว่าคุณเป็นคนที่ ก็รู้สึกอยากที่จะต่อยอดความสัมพันธ์หรือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาด้วยเช่นเดียวกัน และเขาก็เห็นถึงความมีเหตุผล ในตัวตนของคุณทุกครั้งเวลาที่เขาได้อยู่ใกล้คุณเวลาที่เราดีกันหรือเวลาที่เราได้สื่อสารกันปกติดีๆเนี่ย จริงๆคุณเองก็เป็นคนที่เก่ง คุณค่อนข้างที่จะอ่านใจเขาออก เขาอาจจะเป็นคนที่ปิดกั้นหัวใจมานานแล้วมันก็ยากมากที่จะเจอใครสักคนที่เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจแล้วเขาคลิกจริงๆซึ่งคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกปลอดภัย ถึงกับบางทีนะเขาเองเนี่ยก็ ยอมแพ้ใจให้กับตัวเองบางท่านนะคะคุณอาจจะคุยหรือว่าคบกับคนที่เขาปิดกั้นตัวเองมานานมาก ยากมากกว่าที่เขาจะเปิดใจให้กับใครนะคะเพราะว่า เขามองว่าการที่เราจะมีความรัก มันจะต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบรับผิดชอบความรู้สึกรับผิดชอบความสัมพันธ์การใส่ใจและแคร์ และก็ต้องมีเหตุผลกับการที่เราจะต้องเป็นเพื่อนคู่คิดกันนะคะถ้าเราไม่เข้าใจกันเราไม่มีเหตุผลเราเข้าใจกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยซึ่งมันเป็นผลมากๆเลยที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีความระหองระแหงเกิดขึ้นในอนาคตได้เขาก็เลยอาจจะดูช้าๆนิดนึงดูเหมือนไม่ค่อยได้กระตือรือร้น ดูคุยแบบมีระยะ คุยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษานิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆพอเขามองว่านะคะ การที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นแฟนกันเนี่ยมันต้องเก็บรายละเอียดเรื่องหัวใจมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันมีเป็น108ปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ ถ้าเขาไม่ชัวร์จริงๆเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากที่จะเร่งรีบอะไรนะคะแต่ทุกครั้งที่คุณหายไปหรือว่าทุกครั้งที่คุณเงียบเนี่ย หรือทุกครั้งที่เราได้พูดคุยกันตัวเขาก็พยายามนะคะในการเก็บเขาเรียกว่าเหมือนกับ เก็บ ข้อมูลในตัวตนของคุณ และคุณถือว่าเป็นคนที่เขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากๆเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญและใส่ใจรายละเอียด คุณจะสังเกตได้เลยนะว่า เขาเนี่ยจะรับผิดชอบความรู้สึกคุณมากๆถ้าสมมติว่าเคยทำอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วหรือทำอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเขาถ้าเขารู้ตัวเนาะแต่มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณจะ สารภาพไหมบอกหรือเปล่าว่าคุณไม่ชอบอะไรในตัวเขาแต่หากเขารู้ตัวค่ะเขามีการจดมีการโน้ตหรือว่าจดจำรายละเอียดในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณเขาก็จะพยายามเก็บรายละเอียดทุกอย่างเพราะว่าเขาจะพยายามรับผิดชอบโดยไม่ทำให้สิ่งที่มันไม่มีความสุขหรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจอ่ะมันจะต้องกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความจริงใจจริงจังที่มีให้ต่อกันด้วยนะคะแล้วก็อาจจะยังดูเหมือนไม่ค่อยเร่งรีบอะไรเพราะว่า ก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นความรักที่ฉับฉวยเนาะคุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดในพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรพลังงานของชาวราศีกรกฎพลังงานของชาวราศีเมษนะคะหรือว่าเขาคนนี้ เป็นคนที่ดูเหมือนคนเรียบร้อยเนาะอาจจะทรงเด็กเรียนดูเป็นคนที่ ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนง่ายๆเป็นคน เรียบง่ายนะเป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้หรือก็จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆพอสมควรมันอาจจะเป็นเหตุที่เขาโลกส่วนตัวสูงจนทำให้คุณเองเนี่ยเริ่มสงสัยว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นโลกส่วนตัวเนี่ยคือเขาเป็นโลกส่วนตัวหรือว่าเขามีอะไรที่มันปิดบังหรือเปล่าเลยดูแบบนะคะดูเหมือนคนลึกลับอะไรประมาณนี้แต่จริงๆก็คือ เขาเนี่ย อาจจะไม่ได้โรแมนติกหรือว่าไม่ได้ อ่อนไหวอะไรมากนักนะคะมันก็เลยทำให้มันไม่ได้มีจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะ มีความตื่นเต้นเนาะมันมีความแบบโรแมนติกบางทีเนี่ย การคุยกันการเงียบหายไปของคุณทั้งคู่อ่ะ มันเป็นพลังงานของ บางท่านเนี่ยอยู่ๆเงียบไปทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุผลของการเงียบคืออะไรนะคะแต่ว่า หลักๆเลยเนี่ยถ้ามาส่องความรู้สึกของเขาคนนี้นะ คือจริงๆเนี่ยมันอาจจะมาจากตัวคุณนั่นแหละที่ทำอะไรบางอย่างไหมอยู่ๆเงียบหายไปหรือเปล่าหรือว่าลืมสัญญาอะไรไหมแล้วเขารู้สึกว่าเขากลัวว่าถ้าเขาทักไปหรือว่าเขาพูดคุยไปแล้วมันจะเป็นการรบกวนคุณและจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจเพราะเขาค่อนข้างที่จะแคร์แล้วก็รับผิดชอบมากๆนะคะถ้าอะไรที่มันไม่ได้ตรงเวลาเนาะมันนอกเหนือเวลาจากที่ช่วงเวลาปกติที่เราคุยกันเนี่ยคือเขาดูเขาไม่อยากรบกวนคุณเลยอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ให้เกียรติคุณมากๆนะเขาไม่กล้าเคารพเขาไม่กล้าทักไปนอกเวลาเขาไม่กล้าทักหาถ้าคุณไม่ทักมาก่อนเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทักไปแล้วเขาจะรบกวนคุณหรือเปล่าถ้าคุณมาส่องความรู้สึกเขาเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือสบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าความรู้สึกเขาอะเขาจริงใจแล้วก็จริงจังกับคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้เร่งรีบอะไรเขาเห็นความสำคัญในความสัมพันธ์นี้ของเราทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้ามันจะต้องขยับหรือมันจะต้องต่อยอดในความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนไปเป็นคู่ชีวิตหรือต้องแต่งงานกันจริงๆต้องลงเอยกันจริงๆเนี่ย มันต้องเก็บรายละเอียดก่อน มันต้องรู้ข้อดีข้อเสียก่อนเพราะเขาอาจจะเคยผ่านการใช้ชีวิตแบบตัดสินใจรักรวดเร็วโดยที่ไม่ได้นะคะศึกษากันดีๆจนมันเกิดเป็นเหมือนเป็นบทเรียนเนาะหรืออาจจะเป็นปมในใจที่เขาก็ ยังต้อง กลับมาคิดถึงช่วงเวลาที่มันผิดพลาดไปซ้ำๆว่าเขาอาจจะ ไม่น่าเร่งรีบในการคบเลยมันก็เลยทำให้นะคะมันเหมือนเป็นบาดแผลในใจเขา ไม่อยากที่จะเร่งรีบอะไรแต่ว่า ถ้าคุณคือคนที่ใช่อ่ะแล้วเขาก็ค่อนข้างถูกใจในตัวตนของคุณโอกาสในการพัฒนาในการสานต่อความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะคะหรือใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยมาส่องคนรักนะมันบ่งบอกว่า คือเราอาจจะรักกันมานาน เรารู้จักตัวตนของกันและกันมาดี แต่ตัวเขาเนี่ย เขาก็คงจะไม่รู้หรอกว่าช่วงเนี้ยคุณน้อยใจหรือว่าคุณงอนอะไรไหม ถ้าคุณเงียบไป เขาก็คิดว่าคุณยุ่ง คุณไม่มีเวลา คุณทำงานหรือว่าคุณกำลังเครียดอยู่นะคะ ไม่อยากที่จะไปกวนอารมณ์ ไม่อยากไปหาเรื่องก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็คิดว่าคุณรำคาญ หรือว่าเดี๋ยวอารมณ์เสียแล้วเดี๋ยวจะของขึ้นใส่ ตัวคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจ คือมันเป็นคนละชุดความคิดคนละมุมมอง แต่เราก็ต้องพยายามเหมือนแสดงออกให้มันตรงกับความรู้สึกเนาะ ไม่พอใจไม่สบายใจอะไรนะคะ ถ้าเราเหมือนถามตรงๆ หรือบางท่านเนี่ยเจ็ดดาบ มันมีความฝัน เป็นความฝันที่ไม่รู้ว่าสับสน เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องไม่จริง ถ้าคุณแค่ฝันอะแต่คุณบอกเขาไปตรงๆเลยอะมันก็อาจจะสามารถเคลียร์ได้เนาะ แต่ถ้าคุณฝันแล้วคุณไปเดาสถานการณ์ไปทั่วเนี่ย มันจะกลายเป็นการจับผิดกันแบบไม่รู้ตัว แล้วเขาก็จะไม่รู้ด้วยว่าเขาทำอะไรผิดนะ เพราะเขาคงจะคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ก็กลายเป็นว่าคิดไปเตลิดเปิดเปิงไปทั่วทั้งคู่นะคะ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมและรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปนะคะ หรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดเอาไว้ให้ในช่องทางด้านล่างนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ